วันนี้จะมาผัดกะเพราไข่ปลานะครับทุกคน นี่นะครับเป็นไข่ปลานะครับที่เราแกะแช่ฟรีซไว้นะครับ ตั้งน้ำมันร้อนๆนะครับ ผัดไปด้วยกันทุกคน เจียวกระเทียมให้หอมๆนะครับ วันนี้เรามี ใบกะเพราเรามีเป็นโหระพาก็จะคล้ายๆใบกะเพรานะครับ ผัดพริกของเราให้หอมๆก่อนนะครับทุกคน กระเทียมพอเหลืองๆหอมๆนะครับ ก็ใส่ไข่ปลาลงไปใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกลงไปนะ เสร็จแล้วก็ใส่ไข่ปลาของเราลงไป อันนี้จะเป็นไข่ปลาขาวนะทุกคน ไข่ปลาขาวบ้านเราอะครับ ไข่ปลาขาว เติมน้ำมันเป็นนิดนึง ไข่เราก็เริ่มสุกแล้วนะครับ เราไม่ผัดนานนะ เดี๋ยวเราจะปรุงไปเลยทุกคน คือไข่เราแค่เหลืองๆเราก็จะปรุงนะครับ ใส่ซีอิ๊วลงไปนิดนึง น้ำมันหอยนิดนึงนะครับทุกคน น้ำมันหอย ขาดไม่ได้เลยนะครับ ผงนัว ผงนัวนิดนึง รสดีนิดนึง ไม่ใส่เยอะนะ เดี๋ยวเค็ม รสดีนิดนึงนะ ใส่ไม่เยอะแล้วก็ใส่น้ำปลาอีก น้ำตาลนิดนึงทุกคน ใครไม่ชอบหวานก็ไม่ต้องใส่นะน้ำตาล คลุกเคล้าเข้ากัน โอ้ยสวย น่าทานหอมมากเลย ใครชอบเผ็ดก็เติมพริกลงไปนะ เติมใส่พริกลงไปนิดนึงนะครับ กะเพราไข่ปลานะครับ จับแล้วครับ เติมน้ำปลาไปนิดนึงทุกคน เติมรสดีนิดนึงนะครับ อีกนิดนึงยังจืดอยู่ เสร็จแล้วนะครับ ใส่โหระพาเข้าไปเลยนะครับ เราไม่ผัดนานนะ เดี๋ยวไข่เรามันจะแข็งนะทุกคน น่าทานมากเลยแต่หอมแล้ว เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆเลยทุกคน กะเพราไข่ปลานะครับเสร็จแล้วนะครับ สุกแล้วนะครับพอแล้วนะครับเราไม่ผัดนานนะเดี๋ยวมันจะ แข็งนะครับ เห็นไหมทุกคนเดี๋ยวเราจะเทใส่จานให้ดูเลยนะ ปิดไฟก่อน ดูใกล้ๆเลยนะ น่าทานมาก ใครไม่เคยกินก็ลองไปทำกินดูนะอร่อยหอมไข่ นี่นะครับสดๆให้ดูเลยนะครับเดี๋ยวให้ดูหน้าเชฟด้วยนะ <laughs> เสร็จแล้วนะครับกะเพราไข่ปลานะครับฝากกดติดตามด้วยนะครับทำตามกันได้นะครับเมนูนี้อร่อยข้าวสวยนี่ หมดเป็นหม้อครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ